สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเราจะมาดูวิธีการเข้าร่วมนะครับของกิจกรรม มาใหม่นะครับผมเป็นกิจกรรมชิงรางวัลเงินสดนะครับของทางแอปพลิเคชันนะครับก็ประมาณตอนนี้เขาเขียนว่าประมาณน่าจะเป็นคะแนนนะครับ240 ล้าน อินทิคอลนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ของ ANC Studio นะครับวันนี้เรามาอยู่ในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า FunDrama นะครับซึ่ง FunDrama ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมที่เขาจัดไว้นะครับเราจะมาดูวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมนี้นะวิธีการก็คือกดที่คำว่าเข้าร่วมตอนนี้นะครับ ซึ่ง240 ล้านนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคะแนนนี่ทุกคนเนาะอ่ะจริงด้วยทุกคนนะเป็นคะแนนนะครับ แอปพลิเคชัน FunDrama เป็นแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการรับชมวิดีโอแล้วก็อ่านนิยายสั้นนะครับเราก็นำคะแนนที่เราได้รับมานั้นไปทำการแลกเป็นเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับกิจกรรมนี้นะครับมีคะแนนรวมอยู่ที่240 ล้านคะแนนนะครับนี่ทุกคนเนาะ ตรงนี้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมรายสัปดาห์หรือเปล่าไม่ใช่รายสัปดาห์ครึ่งเดือนทุกคนนะคือประมาณ14 วันด้วยกันนะที่เหลืออยู่อีกนะครับ ซึ่งตรงนี้นะถ้าเราติดอันดับนะเรามาดูกันว่าอันดับที่ติดนั้นก็คือประมาณกี่คนเขาได้เขียนไว้ว่า กิจกรรมนี้ผู้เชิญที่ได้รับนะครับได้ติดอันดับนะ20 อันดับแรกนั้นจะได้รับรางวัลหมายความว่าจะมีโอกาสรับแค่20 คนที่จะได้รับรางวัลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเขาได้ทำการ มียอดการเชิญกี่คนนั่นเองนะก็จะติดอันดับนั่นเองนะครับอันดับที่1ตอนนี้นะครับก็อันดับที่1ประมาณ88คนอันดับที่2 73คนอันดับ3 57คนนะครับนี่ทุกคนเนาะยังเหลือเวลาอีกประมาณ14วันอีกนะครับก็อันดับที่20นะครับก็ประมาณ ไม่ได้เขียนนะว่า อันดับตรงนี้ขึ้นว่าลงนะแต่ว่าเขียนแค่ว่า5คนนะซึ่งผมอยู่อันดับที่13นะครับก็6คนด้วยกันนะครับคะแนนก็ประมาณ 800,000 คะแนนคือตั้งแต่อันดับที่1อันดับ1จะได้ไปประมาณ64ล้านคะแนนอันดับ2 48ล้านคะแนนอันดับ3 32ล้านคะแนนอันดับ4 24ล้านคะแนนอันดับที่5 16ล้านคะแนนอันดับที่6 11ล้านจุด2แสนคะแนนอันดับที่7 9ล้าน6แสนคะแนนอันดับที่8นะครับ8ล้านคะแนนอันดับที่9 6ล้าน4แสนคะแนนอันดับที่10 4ล้าน8แสนคะแนนอันดับที่11 2ล้าน4แสนคะแนนอันดับที่12 2ล้าน4แสนคะแนนนะก็คืออันดับที่11จนถึงอันดับที่15จะได้คนละ2ล้าน4แสนคะแนนอันดับที่16จนถึงอันดับที่20จะได้คนละ8แสนคะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับผมมาดูกันนะ ขั้นต่ำในการถอนเงินก็คือจะอยู่ที่ 10 บาท แต่ว่าตรงนี้สามารถถอนได้แค่ครั้งเดียวก็คือ 250,000 คะแนน ถ้าเรานั้นติดอันดับนะครับ 16 ถึงอันดับ 20 ก็หมายความว่าเรามีคะแนนครบตรงนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถอนได้ แต่ถ้าหากว่าเราติดอันดับนะเหมือนผมก็คือ ถ้าเราจะถอนที่ 100 คือต้องได้ 2,500,000 คะแนน ซึ่ง 2,500,000 คะแนนก็คือต้องเป็นอันดับที่ประมาณ นี่ทุกคนนะประมาณอันดับที่ 11 จนถึงอันดับที่ 15 ทุกคนเนาะจะได้ 2,400,000 คะแนนแล้วก็ไปหาอีกประมาณ 100,000 คะแนนก็จะครบ 2,500,000 คะแนนก็เท่ากับอยู่ที่ประมาณ 100 บาททุกคนเนาะตรงนี้นะครับ มาดูนะในส่วนของกฎนะกดเข้าไปเลยกฎของเขานะครับมาดูข้างล่างนะเขาเขียนไว้ว่ารางวัลนี้ไม่ขัดแย้งกับรางวัลคำเชิญที่มีอยู่จำนวน 180,000 แต้มต่อเพื่อนก็คือกิจกรรมนี้รางวัลนี้จะไม่ขัดแย้งกับกิจกรรมของการเชิญปกตินะครับการเชิญปกตินั้นก็จะได้รับคะแนนตามปกติเลยหลังจากที่คนที่เขาสมัครสมาชิกผ่านแอปนี้ใส่รหัสเชิญของเราเราก็จะได้ไปทันที 50,000 คะแนนหลังจากนั้นเขาก็ดูวิดีโอสั้นอย่างน้อย 15 นาทีทุกวันเป็นเวลา 3 วันติดต่อกันเราจะได้ 60,000 คะแนนถ้าเขาดูวิดีโอสั้นประมาณ 15 นาทีต่อวันเป็นเวลา 7 วันติดต่อกันเราก็จะได้ประมาณ 70,000 คะแนนซึ่งคะแนนตรงนี้จะไม่ขัดแย้งกับคะแนนของกิจกรรมนี้นะครับเขาเขียนชัดเจนนะของกฎของเขาตรงนี้นะครับผมนะและก็เวลานะครับวันเวลาก็คือตั้งแต่วันที่ 15 เดือนกรกฎาคม เวลา 5 ทุ่มจนถึงวันที่ 31 เดือนกรกฎาคมเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีนะครับอันนี้ก็คือจะหมดเขตเนาะและก็หลังจากนั้นเราก็จะรู้ว่าเราได้อันดับเท่าไหร่แล้วก็วิธีการรับรางวัลก็คือมากดที่ รับรางวัลตรงนี้นะครับผมนะก็จะได้รับรางวัลไปนะส่วนถ้ายังไม่ได้ประกาศผลถ้าเรากดรับรางวัลจะได้รับ คะแนน 500 คะแนนตามปกติของทุกช่วงเวลานะครับ หลังจากนั้นก็รอประมาณ 3 ชั่วโมงก็มากดต่อได้ตรงนี้นะครับมาดูกฎอีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับ เพื่อนที่ถูกต้องก็คือในระยะเวลากิจกรรมเพื่อนใหม่ที่ได้รับเชิญแต่ละคนที่ได้รับรางวัลแต้มจากการอ่านจะถือเป็นเพื่อนที่ถูกต้อง ตรงนี้นะครับเราดูดีๆนะก็คือเพื่อนที่เราเชิญนะครับ ถ้าเขาได้รับรางวัลจากการอ่านนะครับก็คือได้คะแนนจากการอ่านนั้นก็จะเป็นเพื่อนที่ถูกต้องหรือไม่ก็จากการอ่านจากการดูวิดีโอนะถ้าเขาสมัครเฉยๆไม่ทำอะไรเลยก็ยังไม่ถูกต้องยังไม่ถูกนับว่าเราเชิญไป1คนนะครับผม ต่อไปการกระจายรางวัลหลังจากกิจกรรมสิ้นสุดแพลตฟอร์มจะแจกจ่ายรางวัลให้กับบัญชี 20 ที่อยู่ด้านบนสุดของอันดับคำเชิญตามอันดับสุดท้ายนะคำประกาศเพื่อให้มั่นใจว่ารายได้ของผู้ใช้ส่วนใหญ่ไม่ได้รับผลกระทบแพลตฟอร์มจะตัดสิทธิผู้ใช้ที่มีส่วนร่วมในพฤติกรรมการเชิญที่ผิดกฎและหักรางวัลทั้งหมดโปรดปฏิบัติตามกฎของแพลตฟอร์มและเชิญเพื่อนได้ตามปกตินะครับผมนะฉะนั้นใครที่ ใช้งานแอปพลิเคชัน FunDrama และมีความสนใจจะเข้าร่วมกิจกรรมก็ทำตามแบบเมื่อกี้เลยที่ผมได้อ่านเมื่อกี้ของกฎของเขาได้เลยนะครับ ส่วนใครนะที่นะครับเล่นแอปนี้อยู่หรือยังไม่ได้เล่นนะครับ อยากรู้ว่าแอป FunDrama เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็คือหลังจากที่เราโหลดแอปมาให้เรามาที่หน้าของฉันและทำการสมัครสมาชิกด้วยการใช้บัญชีของ Gmail หรือบัญชีของ Facebook ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาใส่คำว่าใส่รหัสคำเชิญ คุณจะได้แต้มไป 30,000 แต้มด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือแต้มก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้คือแต้มที่เรามีอยู่ และอันนี้คือแต้มที่เราทำได้วันนี้ และอันนี้คือแต้มสะสมทั้งหมดที่เราเคยทำได้ในแอปพลิเคชันนี้ มาดูที่คำว่าหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะมีในส่วนของ Short หรือวิดีโอสั้นนะ ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะดูวิดีโอสั้นอันไหน อันนี้ที่เป็นยอดนิยม และอันนี้คือที่วางจำหน่ายนะครับ ข้างล่างนี้เนาะ แล้วก็ จะมีในส่วนของการจัดอันดับด้วยว่าตอนนี้อันไหนที่เป็นอันดับหนึ่งโอ้โห อันนี้เป็นอันดับหนึ่งทุกคนเนาะ อันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็นิยายก็มีนิยายด้วยนะครับ อันนี้คือฝั่งนิยายเผื่อใครชอบแนวอ่านนิยายก็จัดได้เลยตรงนี้นะครับผมนะก็คือมาอ่านได้เลยอ่านฟรีๆได้เลยนะครับผมนะ ซึ่งตรงนี้ที่เป็นเหรียญที่มันลอยอยู่สามารถกดรับเหรียญได้ นี่ทุกคนได้มา 69 คะแนนด้วยกัน ถ้าเราอยากได้คูณ 2 ก็คือประมาณ 138 คะแนนก็คือกดตรงนี้และดูวิดีโอไป 1 วิดีโอนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้คือกดรับเหรียญได้ทั่วไปเลยนะครับตรงนี้เนาะ ก็กดจนกว่ามันจะหมดแหละทุกคนเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แหละ คือได้ไม่กี่คะแนนเองตรงนี้ แต่ก็ยังดีอยู่ เราก็เก็บคะแนนอยู่นั่นเองนะครับผมนะ การอ่านนิยายก็คือกดเข้าไปแล้วก็กดคำว่าเริ่มอ่านนะครับปั๊บ ตอนนี้มันเป็นสีดำอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของทางเจ้าของบทความนะ เราไม่สามารถเผยแพร่ได้เนาะ มันจะมีตัวจับเวลาอยู่ข้างบนมุมขวามือนะครับผมนะ ถ้าหากว่ามันจับเวลาไปเรื่อยๆนะ ก็คะแนนถูกสะสมไปเรื่อยๆทุกคนเนาะ ซึ่งคะแนนถูกสะสมไปเรื่อยๆนั้นนะครับผมนะ พอถึงช่วงเวลาหนึ่ง เราถึงสามารถกดรับคะแนนได้ ตอนไหนเอ่ย มาดูที่ตรงนี้นะ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของการอธิบายเกี่ยวกับการดูวิดีโอสั้นและการดูและการอ่านนิยายเนาะ เขาได้เขียนเอาไว้ว่า ถ้าเราดูวิดีโอสั้นแล้วก็คะแนนสะสมจนครบ 250 คะแนน สามารถกดรับคะแนนนั้นได้ แต่ถ้ายังไม่ครบเรายังไม่สามารถกดรับคะแนนนั้นได้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่ 250 คะแนน 500 คะแนน 750 คะแนน 1,500 คะแนน 2,000 คะแนน แล้วก็ 2,500 คะแนน รวมทั้งหมดแล้วตรงนี้จะได้ประมาณ 7,500 คะแนน ถ้าเราทำคะแนนสะสมจนครบ 5,000 คะแนนเมื่อไหร่ จะได้โบนัสเพิ่มอีก 5,000 คะแนน เหมือนกันเลยการอ่านนิยายนะครับ เราจะรับคะแนนได้เหมือนเมื่อกี้เราอ่านไปนั้นได้มา 60 คะแนน ก็ยังไม่สามารถกดรับได้อีกนะ จะกดรับได้ก็ต่อเมื่อสะสมคะแนนจากการอ่านนิยายจนครบ 200 คะแนน ก็สามารถกดรับได้สะสมต่อจนครบ 450 คะแนน 800 คะแนน 1,300 คะแนน 1,850 คะแนน แล้วก็ 2,400 คะแนน ก็สามารถที่จะกดรับคะแนนตามนี้ได้เลยนะครับผมต่อไปก็เมื่อเราสะสมคะแนนจนครบ 3,000 คะแนนเมื่อไหร่ ก็สามารถกดรับคะแนนได้ตรงนี้ต่ออีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ มาดูด้านบนหน่อยทุกคนเนาะในส่วนนี้ก็คือเป็นการเช็คอินรายวันนะครับ ถ้าเราเช็คอิน 1 วันจะได้ไป 250 คะแนน เช็คอินไป 2 วันนะครับ จะได้ไป 500 คะแนน พอวันที่ 3 นะ ถ้าเราลืมเช็คอินนะ และเมื่อเดินต่อและวันที่ 4 เรามาเช็คอินนะ เราจะไม่ได้ 800 คะแนนนะ เราจะถูกนับ 1 ใหม่เป็น 250 คะแนนนะครับผม ต่อไปข้างบนนี้เป็นการดูวิดีโอนะครับ จะได้ครั้งละ 500 คะแนนตรงนี้ทุกคนเนาะ แล้วก็พอเราดูจนจบไปก็รับไป 500 คะแนน แล้วก็รออีกประมาณ 1 ชั่วโมงก็มากดดูได้ต่อนะครับผมนะ ส่วนข้างล่างคือเป็นงานแอดจอยนะ แล้วก็งานชิ้นเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะ อันนี้คือเป็นในส่วนของวิธีการสร้างรายได้จากแอปพลิเคชัน FunDrama นะครับผมนะ ถ้าใครนะครับสนใจนะครับก็สามารถไปลองใช้งานก่อนได้เลยนะครับผมนะแอปนี้เล่นฟรีฟรีได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เล่นแอปนี้อยู่ แล้วก็สนใจในส่วนของเข้าร่วมกิจกรรมที่มาใหม่นั่นเองนะครับผมนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ